ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพอๆผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมนะครับ เวสสันตระนะครับต้นพันธุกรรมพอเป็นข้าวเหนียวเราแตกนะครับ แม่เป็น มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เป็นข้าวเจ้านาปีนะครับ ต้นสูงนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่นำเข้ามาใหม่ นะครับ มาสำหรับปีนี้กะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี แฟนเพจ ลุงอาปานาบาวนะครับ ที่อยากได้ สายพันธุ์นะครับ แล้วก็ เอ่อ สร้างมานะครับจะมีนำเข้ามาอยู่ สามสายพันธุ์นะครับ ปีนี้สำหรับข้าวเจ้านะครับ ก็จะมีเวสสันตระนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับแล้วก็ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ เป็นค่ายเดียวกันของท่านอาจารย์ตุลาง นักพัฒนา พันธุ์ข้าวนะครับ ของอีสานอีกคนหนึ่งหรือว่าของไทยนะครับ ในการอนุรักษ์พัฒนา นะครับ ปรับปรุงพันธุกรรมนะครับ ดีๆ แล้วก็มาปันพี่ปันน้อง นะครับ เพิ่นก็จะเป็นเจ้าของต้นพันธุ์อยู่หลากหลายต้นพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ นะครับ เจ้าหอระวีแล้วก็ เจ้าหอมวิสันตระนะครับ และอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ ผมเองก็นำเข้ามาอยู่ สามสายพันธุ์ นะครับสำหรับค่ายของท่านอาจารย์ตุลาง นะครับ ก็จะมีอีกค่ายหนึ่งก็เป็นข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนนะครับ เป็นสามสายพันธุ์ที่นำเข้ามาใหม่ปีนี้ นะครับสำหรับไฮนี่ก็เป็นไฮแรกนะครับดำเป็น เอ่อเปิดหัว เปิดศักราชเปิดฤดูการทำนาปีหกแปดนะครับ ปีกายนี่ แล้วก็ปีก่อนหน้านะครับปลูก เอ่อ คอคอต้นเตี้ยนั่นให้ข้าวเบอร์สิบแปดนะครับในผลผลิตอยู่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กระสอบ นะครับสำหรับไฮนี่นะครับก็ไล่นิดๆนะครับไล่นิดๆนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะ เอ่อ กาเหลือนะครับ ว่าจะมาดำหนีนะครับ แต่ว่าก็ มีเหลืออยู่ตาพกกระเทินนะครับ ประมาณ เอ่อหกเจ็ดมัดนะครับก็คงจะดำตะกร้าที่ที่ตกไว้ นะครับ เพราะว่าพื้นที่บ่หลาย นะครับก็เหลืออยู่นี่ สองสามมัดนะครับ ก็เลย แกะออกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ ซ่อมไว้สามนะครับ เพื่อ เอ่อ โน่นนี่นั่นนะครับ จริงๆก็ เอ่อบ่ได้ <laughs> บ่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ครับก็เลยเสียดายนะครับ ก็เอาช้ำๆไว้ นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์แรกนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ สีต้นสูงซ้ำใดนะครับสีเม็ดยาวเม็ดเรียวเม็ดสันเม็ดปุ่ม นะครับกินหอมบ่หอมนุ่มบ่นุ่ม หรือคำถามอื่นใดนะครับก็คอยติดตามนะครับแล้วก็ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ นะครับผมก็ขออนุญาต นะครับแนะนำตัวนะครับว่าผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ เห็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อแบ่งปันพี่น้อง นะครับกับสโลแกนปลูกด้วยมือ นะ ปลูกด้วยมือนะครับแบ่งปันด้วยใจ นะครับในราคาที่ รับได้ทั้งสองฝ่าย นะครับผู้เฮ็ดกับเฮ็ดได้ พอไปพอมาผู้นำไปขยับขยายพันธุ์ นะครับ กับพอมีกำลังนะครับ ครับก็สำหรับ ปีพยายามจะ ตอบโจทย์ทุกคนทุกท่านให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าสิ ตอบทุกคนก็คงจะเป็นไปบ่ได้นะครับก็ใส่คำว่าให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับสำหรับ ผมเองนะครับ จะเฮ็ดนาดำอย่างเดียวนะครับพี่น้องขอย้ำว่า ทำนาดำอย่างเดียวนะครับ บ่แม่น ร้านค้า นะครับไปซื้อเขามาแล้วมาขาย หรือนะครับบ่แม่น นักขายเมล็ดพันธุ์นะครับแต่ทำทาดำ งานสองงานหรือว่าดำให้หนึ่งแล้วก็ที่เหลือหว่านแล้วก็เอาไปขายนะครับ ผมขออนุญาตย้ำว่า ทุกต้นพันธุ์ทุกสายพันธุ์ นะครับเป็นนาดำด้วยมือล้วนๆนะครับ นะครับนี่คือ อุปกรณ์นะครับที่จะ ดำเนินการต่อไปนะครับก็คือคุบตีดิน นะครับ ครับสำหรับคิวต่อไปนะครับก็จะเป็น พระเอกนะครับหรือว่าเขาที่มาแรงเขาที่เป็นกระแส นะครับแล้วก็คงจะเป็นตำนานใน ในเขาอีกต่อไปหลายทศวรรษนะครับสำหรับราคาที่ดุดันมากนะครับ นั่นก็คือข้าวเจ้าหอมอรวี คุณครับตกไปพุ่นครับ ห้าบวกสองกิโลนะครับ คือจะดำอยู่ให้นี่นะครับ กับนี่นะครับ เป้าหมายนะครับแต่ว่าเบิ่งกาก่อนนะครับว่า กาจะเหลือมากเหลือน้อยแล้วก็แปลงกาตกแห้งไว้ หญ้าจะหลายแน่ครับสำหรับพันธุ์นี้ นะครับกับบ่ฮู้ว่า ทีมงานเพิ่นมาถอนให้เพิ่นจะถอนให้หลายมากน้อยปานใด นะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือดำนี่แน่นอนครับประมาณ ประมาณสองไร่สองไร่กว่าถ้ารวมนี่นำก็เอาตีสักสามไร่ละกัน นะครับกลมๆนะครับตีสักสามไร่กลมๆนะครับ สำหรับ ข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับ เอ่อให้นี่ทุกปีนะครับ จะปลูก ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับทั้งหมดได้อยู่หกสิบเจ็ดกระสอบนะครับ เฉพาะไร่หนึ่งนะครับ วัดวัดเกี่ยวอยู่พุ่นนะครับ ได้อยู่สี่สิบสามกระสอบ นะครับก็มาติดตามเบิ่งว่า ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับเพิ่นจะได้ซ้ำใด โน่นนี่นั่นแนวใดนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับ สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นสายพันธุ์กระแส นะครับแล้วก็คงจะบ่มีสายพันธุ์ใดที่ ที่ราคาขนาดนี้นะครับกับราคาฉนนราคา กิโลกรัมละหนึ่งใบเทาและหนึ่งใบม่วงนะครับผมนำเขามาอยู่ สองหม่องนะครับก็คือหนึ่งใบเทากับหนึ่งใบม่วง นะครับขอย้ำว่ากิโลละนะครับบ่แม่นกระสอบละนะครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่ามันสิสมคำล่ำลือบ่นะครับผมเองจะ เป็นหนูทดลองยาให้พี่น้องนะครับว่ามันสิเป็นแนวใด นะครับกะวันนี้วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนหกแปด นะครับกะเสร็จสิ้นไปหนึ่งสายพันธุ์ นะครับสายพันธุ์ต่อไปก็คือ ข้าวเจ้า หอมอรวี นะครับกับพื้นที่ ประมาณสามไร่ ใส่คำว่าประมาณ นะครับ ครับประมาณสามไร่ นะครับ ก็มาเบิ่งครับว่าจะ เป็นแนวใดนะครับกับฝากทุกการติดตามกับขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับฝากขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ เม่นเข้ามานะครับให้กำลังใจหลายคนหลายท่าน บ่สิเป็นทาง YouTube หรือทางเพจ นะครับผมเองก็ พยายามจะ คัดสรรสรรหานะครับเมล็ดพันธุ์ ให้มันตอบโจทย์พี่น้องให้หลายที่สุดนะครับครับหลายคนหลายท่านก็ ตอนนี้ก็มีโทรมาครับมีสอบถามมาอยากให้นำ สายพันธุ์เขา หน้าปางเข้ามานะครับผมเองก็ จะบอกว่าจังไดล่ะครับพื้นที่มันเหมาะสำหรับหน้าปีครับผมบ่มีระบบชลประทาน นะครับก็อาศัยน้ำหน้าปีน้ำฝนนะครับแล้วก็ ใส่ระบบการปักดำเอา นะครับ เขาหน้าปังนะครับมันส่วนมากมันจะเหมาะกับการ หว่านนะครับเพราะว่าการดำนะครับก็ต้องหว่านตกกาประมาณเดือนหนึ่ง นะครับเดือนหนึ่งแล้วก็ค่อยไปปักดำ นะครับอายุบาง สายพันธุ์ก็สามสิบมื้อนะครับสามเดือน นะครับบ่เกินนี้ครับ มันก็เลยจะบ่ค่อยตอบโจทย์ปานใดแต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะลองเบิ่ง นะครับเพื่อให้มันตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้อง สายหน้าปัง นะครับบ่มีผิดบ่มีถูกครับลองเบิ่งนะครับ พี่น้องอยากได้เดี๋ยวผมก็จะลอง เอ่อเฮ็ดเบิ่ง นะครับแต่ว่าก็จะปรับตามบริบทแล้วก็ตาม คุณสมบัติของแต่ละสายพันธุ์นะครับ แต่ละสายพันธุ์จะบ่คือกันนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วนะครับ ผมจะเน้นข้าวหน้าปีนะครับ จะเน้นข้าวเหนียว แล้วก็มักสายเตี้ยนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะครับ เพราะว่าผมเองใส่รถเกี่ยวนะครับ แล้วก็ใส่รถหน่อยเกี่ยวนะครับ ท่านข้าวสูงมันก็จะเกี่ยวยากแน่นะครับ ก็เลยบ่ค่อยจะอันนี้ปานใดแต่ว่าพี่น้องเพิ่นได้นะครับสำหรับสายพันธุ์สูง แต่ว่าล้มยากนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ จะมีเวสสันตระแล้วก็ผกาลำดวนนะครับ มีสามสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์สูงนะครับก็มาลองเบิ่งครับ ปีนี้ว่ามันจะเป็นแนวใดนะครับ โอเคครับสำหรับฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจลุงอาปานาเมาอีพออีเมน้องไอไส้ไว้ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตบาดคำไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนครับสำหรับมิงพันข่าวมื้อนี้สวัสดีครับ